ค่ะหลากหลายเรื่องราวและหลากหลายอารมณ์เลยทีเดียวในวันนี้ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกนะคะกับรอบกาล่าพรีเมียร์ค่ะของภาพยนตร์ที่หลายคนรอคอย
ครับ ถูกต้อง อืม ใช่วันแรกความจริงวันนี้เนี่ยจะได้ไปด้วย
นั่นสิทำไมไม่ไปนะไหนพูดสิ
โอ้เรื่องงานครับเห็นงานสำคั่ญกว่า
ใช โอเคถ้ามีโอกาสแล้วก็ไปดูกันนะคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะตำนานสมเด็จพระนเรศวรตอนอวหารอวสานหงสานั่นเองค่ะ
ครับผม ครับ
บัดนี้ ถึงเวลาที่พระองค์จะต้องชดใช้อกุศลกรรมที่ทรงก่อไว้แล้ว
สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะกับภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะลานเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งได้มีการเปิดตัวในรอบกาล่าพรีเมียร์นะคะพร้อมให้สื่อมวลชนรวมทั้งนักแสดงได้ชมก่อนฉายจริงวันที่ เก้า เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะซึ่งงานนี้เหล่านักแสดงในเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้พันเบิร์ดแอฟทักษอรผู้พันต๊อดเกรทมหาดำรงกุลปันปันเต็มฟ้าก็มาร่วมงานนะคะซึ่งทุกคนก็รู้สึกใจหายค่ะที่วันนี้ภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมาถึงภาคสุดท้ายแล้วเพราะภาค หก ใช้เวลาถ่ายทำประมาณ สิบสี่ ปีนะคะและสาเหตุที่หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลไม่สามารถมาร่วมงานในวันนี้ได้เพราะท่านเพิ่งตัดภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จตอนตีสี่ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
พระสุพรรณ
พูดถึงแต่งหน้านะคะ ก็โชคดีว่าเกต
อ๋อ
ปล่อยไปแล้วนะฮะ
อ่ะแต่ว่าเรื่องนี้มาถึงจดบทสรุปอวสานของสา
เมื่อเมื่อคืนนี้ท่านตัดหนังภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อให้ทันที่จะฉายในวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ ถึงตีสี่กว่า แล้วตีสี่กว่าของท่านเมื่อคืนนี้มันเป็นตีสี่ที่มันเป็นอย่างนี้มาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วครับวันนี้ท่านเลยขอตัวว่าไม่ไหวจริงๆผมดีใจที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทำเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อให้คนไทยเราเนี่ยได้ชมนะครับส่วนความใจหายผมคิดว่านักแสดงทุกท่านเนี่ยจะรู้สึกคล้ายๆกันคือว่าเราผูกพันกับภาพยนตร์เรื่องนี้มานานสิบสี่ปีสิบสี่ปีเนี่ยก็มีเปรียบเสมือนถ้าเป็นคนเนี่ยก็เกือบจะทำบัตรประชาชนตอนอายุสิบห้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเราเลยใจหายเพราะเราเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันครับในภาคนี้นะครับ เราจะได้เห็นเหตุการณ์นะครับได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวที่หลังจากศึกยุทธหัตถีไปเรียบร้อยแล้วนะครับและจะเล่าเรื่องไปจนกระทั่งถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทรงสวรรคตครับซึ่งผมคิดว่าก็อาจจะเป็นฉากฉากหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ฝากให้ทุกคนได้ไปติดตามชมครับสมการรอคอยแน่นอนครับแต่ว่าภาพยนตร์ภาคนี้เนี่ยจะไม่ใช่ภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์แอคชั่นแต่จะเป็นภาพยนตร์ที่เน้นหนักในเรื่องของเรื่องราวแล้วก็ดราม่ามากกว่าทำใจแบบสบายๆโล่งๆนะครับแล้วก็เข้าไปดูไม่ต้องคาดหวังว่าจะเห็นอะไรแล้วผมเชื่อว่าทุกคนพอออกมาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องราวมันเยอะจริงๆผมไม่ได้คาดหวังเลยเพราะว่าหน้าที่ของนักแสดงอย่างผมเนี่ยมันเสร็จสิ้นและจบลงไปแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของที่คนดูและที่จะไปชม และผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะไม่ชอบหนังแนวนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ดู ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยเขาดูรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดคนชอบขึ้นมานิดนึงก็สองรอบ ถ้าชอบมากหน่อยก็สามสี่รอบ ผมเชื่อว่าเป็นแบบเป็นแบบนั้น
เป็นเกียรติในชีวิตอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ร่วมในภาพยนตร์ยิ่งใหญ่เรื่องนี้นะคะ ก็เหมือนพี่เบิร์ดนะคะเล่นมาตั้งแต่เป็นเป็นเด็กเป็นนักเรียนอยู่เลยนะเป็นนางสาวเป็นนางจนตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ท่านมุ้ยให้โอกาสแอฟได้เล่นจนทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าบทนี้เนี่ยต้องบู๊หนักด้วย แล้วก็ต้องมีใช้อาวุธต้องขี่ม้า แล้วเราเริ่มจากศูนย์จริงๆอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณท่านมุ้ยมากที่เลือกเรา แล้วก็พยายามทำอย่างเต็มความสามารถ ก็พี่ๆเขาก็ช่วยสอนกันในกองน่ารักมากค่ะ
กดดันไหมครับที่ต้องร่วมงานกับพี่ๆอะครับ
ก็นิดนึงค่ะ เพราะว่าเราก็มีเวลาฝึกซ้อมน้อยค่ะ แต่ว่าก็พยายามแบบว่าตั้งสติแล้วก็ตั้งใจทำให้อย่างเต็มความสามารถ
มาแล้วครับพร้อมนะฮะ
ย้ำอีกครั้งนะครับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสาครับจะเข้าฉายพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันที่ เก้า เมษายนนี้ครับ
สองทุ่มตรงนะครับ
นะครับก็ติดตามกันได้นะครับเป็นอีกหนึ่งตำนานอีกหนึ่งบทที่คนไทยควรจะดูนะ
ค่ะ ถูกต้องเป็นตอนอวสานแล้วด้วยไงฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ อืม